สดแบบญี่ปุ่นพี่
<laughs> สมัคร กราบสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
พบกันแล้วลูกพระเจ้าตากแทมี่ครับมื้อนี้ต้มเป็ดปลาไหลนะครับ กินข้าวกับน้องบุม มาครับกินข้าวกันครับ เลย ต้มเป็ดปลาไหลครับมื้อนี้ นี่ คนละตัวนะ
ครับพี่
<laughs> เราต้อง social distancing ห่างไกลโลกโซเชียลครับว่า <laughs> มีไข่ไหมคุณพี่โอ้มีไข่ ปลาไหลถ้าขังไว้นานแล้วมาต้มมันจะ จ่อยมันจะผอม
สดแบบญี่ปุ่นพี่
<laughs> สมัครนะว่าเนี่ย
ไม่แซ่บได้
ตำเจ้าปลาร้า ต้มเป็ดปลาไหลใส่ใบส้มโมง ร้อนร้อน มาครับกินข้าวกันครับ ง่ายๆใส่บอลกูนะ <laughs> นี่เรากินที่มันติดเนื้อหน่อยมันแซ่บ ทอดกากหมูมันหมู กินลูก กินปลาไหลไปดิ กินคำใหญ่ให้ดูดิ
ได้พี่ เนี่ย นี่ครับ
เห็นเวลาดูพี่บอกแต่พี่กินคำใหญ่ๆคำใหญ่ <laughs> นี่เป็น FC ผมตั้งแต่ตอนเป็นพลเรือน ตั้งแต่วันนั้นเป็นทหาร จนตอนนี้ได้มาเป็นนายสิบอยู่ด้วยกันละ <laughs> ก็บอกใฝ่ฝันตามหาลูกพระเจ้าตากเลย พอรู้ว่าผมอยู่นี่รีบตามมาเลย <laughs>
กินทั้งกระดูกเลยพี่
อืม
ดีดคอนะ
อืม
อืม
ปลาไหลไม่ตายอ่ะ <laughs> ทิ้งไป ปลาไหลมันสดมากเลย
ครับ
<laughs> เคี้ยวดีๆแล้วก็กลืน
นี่ครับ
ล้ำกาย
ล้ำขนาด
ไหนสปอนเซอร์ แก้ข้าวหน่อย กล่องกระติบข้าวบ้านเป็นแบบนี้ไหม
ครับแบบนี้เลย <laughs> นี่สั่งตรงจากชัยภูมิไม่ได้พี่ 19เลย
ตัวขนาดนี้พอดี ถ้าใหญ่เกินกระดูกมันแข็ง
ครับ
มันยำไม่ได้
อืมเคี้ยวละเอียดพอดีนะพี่
แต่ไอ้ปังเพื่อนพี่แม่งตัวใหญ่แค่ไหนมันยังเคี้ยวได้หมดมัน <laughs> ไม่สนใจมัน
หัวมันกินได้เลยพี่
หัวมันกระดูกมันแข็งกินไม่ได้
อืม
แต่มันมีเนื้ออยู่
ครับ
ไส้มันแซ่บ ผม เคยกินไหมไส้มัน
ไม่ครับ
ขมดีนะ ขมนิดนึง
ครับ
เดี๋ยวนี้อยู่แฟลตหรืออยู่บ้าน
อยู่แฟลตครับพี่
พ่ออยู่บ้านวันหนึ่งไม่อยู่แล้ว
น่าเด่นนะครับ
อ๋อ
เปลี่ยนกัน เด่นเมียท้องเกิดลูก ใส่ใบนี้มันไม่ต้องปรุงอะไรมากเลยนะพี่นะ
ใบชั่วโมง
มันมีรสชาติมาแล้ว
ที่ใส่แต่นั่นอย่างเดียวรสดีเนี่ย
ครับ เกลือก็ไม่เกลือ
มา เกลือเรามันอยู่ในท้องปลาไหลอยู่แล้วเพราะตอนพี่น็อกพี่ใช้เกลือน็อกปลาไหล
อ๋อ
กินข้าวตากแดด <laughs> กินไปด้วยอบผิวไปด้วย แต่แกงอ่อมก็อร่อยนะ
ครับ
แต่มันขี้เกียจทำเลยกว่ามันชำแหละมันยากมันทำยาก
แบบนี้ง่ายแต่อร่อยเลยพี่
ง่าย ผ่าท้องมันยากมันลื่น
ครับ
เองไม่มาพี่กินทั้งหมดนะคนเดียวสองตัวนะพี่กินเดียวตัว
นี่ ข่า ข่าพริกกระเทียมหน่อยฮะ
แค่นั้น
ใบส้มโมงก็ใบกะเพรา
บางคนก็ใส่ หัวหอมใส่ต้นหอมใส่ต้นนั่นต้นนี้
ครับ
มันก็ดีนะใส่ผักเยอะมันดับกลิ่นคาว เราทำแบบง่ายๆบ้านๆเนี่ย
ใส่มาอร่อยพี่
อร่อยนะ
ครับ
มันกินแล้ว
กินครับ
มันจะขมๆนิด
ครับ
ๆว่าอร่อยสุดตรงไส้มันนั่นนะ
<laughs>
ปลาไหลนี้ทำอะไรกินก็อร่อยนะ
ครับ
ปิ้งเฉยก็อร่อย หมดยังข้าวเหนียว
อย่างเลย
นี่เหลือเยอะ จะไปกินข้าวร้านเจ๊กิ๊กอะ
แกไม่มาพี่
ฮะ
ครับ
เนี่ยข้าวเช้าพี่
รวมเที่ยง เขา <laughs> เรียกข้าวรวมไหมพี่
อืม อิ่มแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้
มากินไปเรื่อยๆครับ
อิ่มแล้ว
กินพริกนะล่ะ
เอาละได้จบคลิปไปกัน
ไปเรื่อย
โอเคนะครับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ครับขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากแท้มีกับคุณโทแม่นะครับเดี๋ยวพบใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ